เกี่ยวเนื่องกับประเด็นของสหรัฐและอนาคตของ TikTok นะคะเราติดตามกันมาอย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่ากำลังหารือกับหลายฝ่ายค่ะในการเข้าซื้อสื่อสังคมออนไลน์นี้และมีแนวโน้มที่จะตัดสินอนาคตของแอปยอดนิยมนี้ในอีก 30 วันข้างหน้าค่ะโดยทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างเดินทางไปรัฐฟลอริดาว่าผมได้คุยกับหลายคนเกี่ยวกับ TikTok และมีความสนใจอย่างมากในแอปนี้ก่อนหน้านี้ในวันเสาร์ค่ะรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าว2รายที่เกี่ยวข้องกับการหารือว่าคณะทำงานทรัมป์กำลังวางแผนปกป้อง TikTok ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริษัทซอฟต์แวร์ Oracle และกลุ่มนักลงทุนจากภายนอกเข้ามาดูแลแอปนี้ภายใต้ข้อตกลงที่หารือโดยทำเนียบขาวบริษัทจีน ByteDance เจ้าของ TikTok จึงคงถือหุ้นในบริษัทอยู่แต่การเก็บข้อมูลและอัปเดตซอฟต์แวร์จะดำเนินการโดย Oracle ซึ่งแต่เดิมเป็นผู้ดูแลโครงสร้างพื้นฐานระบบเว็บไซต์ของ TikTok อยู่ก่อนแล้วนะคะตามข้อมูลของแหล่งข่าวรายหนึ่งที่เปิดเผยกับรอยเตอร์ค่ะอย่างไรก็ตามความเห็นของทรัมป์ที่กล่าวกับผู้สื่อข่าวในวันเสาร์ทรัมป์เผยว่ายังไม่ได้พูดคุยกับแลร์รี่ เอลลิสันเจ้าของบริษัท Oracle เกี่ยวกับการเข้าซื้อแอป TikTok และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าได้จัดทำข้อตกลงนี้หรือไม่นะคะทรัมป์กล่าวว่าไม่กับ Oracle มีหลายคนที่กำลังคุยกับผมอยู่คนที่สนใจจะซื้อมันจริงๆและผมจะตัดสินใจประมาณ30วันข้างหน้าคอนเกรสให้เวลา90วันหากเรารักษา TikTok ไว้ได้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แหล่งข่าวเผยกับรอยเตอร์ด้วยค่ะว่าเงื่อนไขข้อตกลงที่เกิดขึ้นกับ Oracle นั้นยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆนะคะและมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงได้แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวว่ายังไม่ได้กำหนดกรอบการหารือทั้งหมดและอาจพ่วงระบบการให้บริการของสหรัฐกับภูมิภาคอื่นๆด้วยค่ะ ด้านสื่อ NPR รายงานเมื่อวันเสาร์ด้วยเช่นกันนะคะเป็นดีลสำหรับระบบการให้บริการ TikTok ทั่วโลกค่ะโดยอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวกับการเจรจา2รายและ Oracle ไม่ได้ให้ความเห็นในเรื่องดังกล่าวในช่วงเวลาที่จัดทำรายงานฉบับนี้ การหารือดีล TikTok นี้มีผู้คาดหมายว่าจะให้ความสนใจในฝั่งสหรัฐก็มีทั้ง เจฟ แยสนะคะจากบริษัทเทคโนโลยี SNG หรือแล้วก็บริษัท General Atlantic บริษัทการลงทุน KKR นะคะและบริษัทร่วมทุนSequoia Capital นะคะแต่รอยเตอร์ไม่สามารถติดต่อตัวแทน TikTok และบริษัทเหล่านี้เพื่อขอความเห็นในช่วงเวลาที่รายงานข่าวค่ะ นอกจากนี้นะคะแหล่งข่าวรายหนึ่งเผยกับรอยเตอร์ด้วยนะคะว่ามีคนอื่นๆที่หมายตา TikTok เช่นกันอย่างเช่นมหาเศรษฐีแฟรงค์แมคคอร์นะคะและจิมมี่โดนัลสันซึ่งรู้จักในฐานะยูทูบเบอร์ชื่อดัง Mr. Beast นะคะซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาของ Oracle เลยโดยก่อนหน้านี้ทรัมป์กล่าวว่าอยากให้สหรัฐถือหุ้น 50% ในลักษณะร่วมทุนใน TikTok ขณะที่เจ้าที่ Oracle และทำเนียบขาวประชุมกันไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะเกี่ยวกับโอกาสที่จะเกิดขึ้นและคาดว่าจะมีการประชุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้าตามรายงานของ NPR ค่ะ